เพื่อนกูอยู่ไหนเนี่ยไอโอ๊ตเนี่ย
โอ้อยู่นู่น
นะกูไก่จะมาเอา300แห้ง
เอ้ยมีตัวล็อกมีตัวล็อก โดมโดม
เอาเดี๋ยวมันขึ้นแล้วขึ้นแล้วหัวหนึ่งหัวหนึ่ง
เดี๋ยวรอมันขึ้นก็ได้พี่เดี๋ยวผมยิงให้ตัวหนึ่งตัวสอง ตัว
เจ็บเลยรอ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งวัดเจ็บ
ตัวแตกวัดแตกวัดแตก
รอคิวเอาเลยเปล่า
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวดิ
เฮียที่กูเอาตัวนึงว่ะ
มันเปิดหัว
พี่ไหนวะ
มันยิงตัวพี่
ตัวหนึ่ง สวยเว้ยอ้าวเฮียไม่ใช่พี่กูนี่หว่าใครยิงไม่รู้เอ้ยสวยเว้ย
รู้อะไรพี่ยิงไก่ไม่โดนมันเอาพี่แน่นอนเราเชื่อหน่อยเชื่อหน่อย
เยอะผมล็อกด้วยน่ะตัวหนึ่ง
You
เฮ้ยสวยไม่หยุดดาฟ้ากันอ่ะ
ขบวนพี่ขบวนสองตัวสองตัวเลย เออ72
เหี้ยเสียดายว่ะควยแม่งยิงตัวกูหัวสองไม่ได้เล่นเลย
ไป
หลังผมมีอ่ะ
ไปกลางไปเลย
พี่มาดบแล้วพี่ตรงผมเลยตรงผมอู้สามตัวพี่หนีเลย อุ้ยสี่ตัวพี่ห้าตัว
Headshot.
ห้าตัวพี่
เยอะเยอะเยอะเรายิงเรายิงหน่อยเรายิงหน่อย
ยิงไม่ได้พี่
เปิดหัวพี่ ยิงได้ยิงได้
ตายแล้วตายตายแล้ว
มันตามพี่ติดเลยยิงได้ปะ
ชั้นไหน
ชั้นสอง
ผมยิงไม่ได้พี่มาฝั่งนี้
มาแล้วมาแล้วเรายิงเรายิงเอาดิหัวหนึ่ง
หัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งตัวอีกหนึ่ง
อยู่ไหนวะ
เอ้ยเฮียชักแม็กอยู่ชั้นสอง
เดี๋ยวละตัวหนึ่ง หัว
พี่ชั้นหนึ่ง
ไอ้เฮียไก่แม่งวิ่งมาหาผมอีกแล้ว
โฟมึงเราช่วยได้ปะตึกกลางอ่ะตึกกลางมึงเห็นหน้าตึกปะ มันมี300อยู่อ่ะ300หรือเซตอะไรไม่รู้หน้ากูเลย
มากูไปเรายิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
ยิงไปยิงไป
ตายหนึ่งตายหนึ่งพี่
ยิงไปยิงไปยิงไป เอาดิยิงไป
หัวหนึ่ง
ยิงไป ตายแตก
ตายตายตายหลังเข้าอีกชักแม็กอยู่พี่ชักแม็กอยู่
ตัวหนึ่ง มืดมืด
ตัวอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตาย
ตัว
โอ้ยพี่
ใจหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งแตก
เฮ้ยพี่ไก่เก็บพี่ไก่เก็บพี่ไก่เก็บไก่เก็บ
ตัวหนึ่งยิงได้ยิงได้
เฮ้ยโลโลผมจะตายผมตายเฮ้ยเอ้ย ไอพี่ยิงตัวฝั่งตำรวจหน่อยดิมันเก็บของอยู่อ่ะ
โอ้โอ้หลังโอ้หลัง โอ้หลังมีตัวกำลังเก็บ
เก็บเก็บ
ไอ้หน้าไอ้หี
เอาบอส ไปนะพี่ไปนะไปนะพอเดี๋ยว
ยิงได้สองเซตนะคือถ้ากูยิงได้คือเซตนี้คือกูเอากูคืนเลยนะ ตีไม่ตุดนะตีขอเล่นข้างในนะ
ปิดผลแล้ว
โอ้ยยังไม่มีแม็กโอ้
นี่แต่กูตีมร้อยดู
สีผู้เดิมกลับมา
109เลย
ที่แบบสูสีสูสีอะ
ช่วยฝั่งนี้หน่อยมันจะโดนลุมว่ะ
3เอ้ย75ดีกว่า ไม่ได้หัวตัวด้วย ไม่ดิดด้วยไม่ดิดหรอ
ไอ้ตีเราเล่นโลกแข่งกันทำไมวะกูถามจริง
ไม่เปลือง
ไปเปลี่ยนดิไอ้เหี้ย โลกแข่งไอ้เหี้ยฟันไม่ตายไม่เดียว
มึงหนีเนี่ยมันจะทำกูตายไหมล่ะ
โอ้โห
เล่นเล่นใครเล่นด้วยเนี่ย เนี่ยมา
ตีมึงระวังเอ็กซ์นอนะเอ็กซ์นอไม่เล่นอยู่แล้วนะ เอ้ยเดี๋ยวมันจะมาเล่น
แว่นนะ
เพี้ยเดี๋ยวขนอง
เก็บมาพี่เอาปืนเลยไม่ได้เอ้ยเนี่ยมันเกิดแต่ผมเต็มเลย
มันทำจุดวะ
เนี่ย
ลองดูดีกว่า
ปืนปลา
ทำจุดมาคิวระวัง
เฮ้ย75 570เอาที่3
Double kill
โอ้คิวได้หมดเลย
เฮ้ยพี่คิวกลางหนุนพี่ดิว
กลางหนุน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 
กลางหนุนตำรวจ
คิวมีตู้ป่ะน่ะ
ไม่ไม่ตาติดเลยตาติดเลย
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
อยู่เจสันเจสันยังไม่เก็บหลังตัวเจสัน
สวย
สวยมีตัววิ่งไปนะ
คิวข้างล่างอีกตัวข้างล่างอีกตัว
อีกตัววิ่งไป
หมดหมดเอาให้หมดเดียว
อุ้ย
สวย
หมด
จัด
ร้อย
ไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่าน้องน้องไหวเปล่าน้อง
User joined your channel.
เป็นไร
นั่นไง
เฮีย เดี๋ยวขึ้นกลางขึ้นกลาง
เออเจ็ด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 
ผมขึ้นกลางผมขึ้นกลาง
ระวังระวัง
กลางมาแล้วเดี๋ยวมึงไม่ยิงมาน่ะไอ้เหี้ยใครน่ะมึงไม่เห็นเลยจริงเหรอยิงไปดิ
ขึ้นกลางนี้ เราดันบนนี้เราดันบนนี้
ไม่ได้ไม่ได้
ตายหนึ่ง
ได้ได้สอง
ไป
ตายสามตายสาม
ตาย
ตายสี่ตายสี่ หมดแล้วบ้างไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่ายิงนะ
ละเม็ด
กูไม่ได้
คุณลอยหล่อจัด
Double kill.
เจ็ดแปด
Multi-kill.
อยู่พูดโอ้โห
ดูเว้ยตีลงมาดูเว้ย
ผมไม่เห็น
เฮ้ยเวลหกหน้าหลังโพสเวลหกหลังโพสเวลหกไข่เกิดอ่ะไปลูกกำมีไปลูกกำมี
เออมา
ช่วยด้วยช่วยด้วยหลังโพส
ตรงไหน
หน้าโพสแล้วหน้าโพสแล้วหน้าโพสแล้ว
โอเคมา
เหี้ยมึง
ไป
อยู่โพสเต็มเลยในโพสอ่ะ
ตาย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 
หัวหัว
ตายสองในโพสเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
หมด
หมด
หมดแล้ว
ตายตาย
ไม่หมดเลย
เกิน
หมดเกินไหนเฮ้ยเซ็ตที่อะไรอ่ะ
หรอ
เฮ้ยไม่โดน
หรอ
เอ้าไอ้เหี้ยเม็ดเดียวเลย
ปล่อยโง่จะบอกว่าไอ้ยิงแทนแบบก็
หรอ
สวยอีกตัวนึง
เฮ้ยพวกที่มาเล่นกลกับเราเมื่อกี้นี่หว่าใช่ปะ
ไม่ใจแอบด่ารอช่วยนั่นน่ะไอ้ยี่นี่พูดอะไรไม่หยุดเลยวะ
เออ
เป็นประหลาดรู้นะ
อ๋อไม่ใช่นี่หว่า
ด่านะไม่น่ะ
เฮ้ย
กูกำลังลงไปเย็นเย็น
ไหนพี่
สวยเอ้ยเหี้ยเฮ้ยคิวจัดอย่าตู้เลยมีตู้ป่ะน่ะ
มาต่อเลยมาต่อเลย
เฮ้ยหลัง
โดนนะ
เก็บมา
ไปเก็บก่อนเดี๋ยวกูเก็บเล่น
มาเป็นร้อยเลยมาเป็นร้อยขึ้นบนก่อนขึ้นบนก่อนอย่าสั่นในมือ
ยิง200ยิงฟรีอยู่อ่ะ
อย่าขึ้นอย่าขึ้นอย่าขึ้นสวน
เอาดิสวนแล้วกูช่วยแล้วโอ้กูตายเลยเก็บตัวได้เก็บไม่ทันละข้างหลังโอ้โหเหี้ยโปรเทคเฮ้ยตัวกูแตกนะเฮ้ยไก่มันไปเก็บไปที่หลังตึกไอ้คิว
เพื่อนล็อกเต็มเลยตรงเนี้ยไม่ได้อะ
จะบด
ไม่ได้เหี้ย
75มึงยิงบดได้ปะ
เฮ้ยมันยิงระเบิดใต้บันไดใต้บันไดใต้บันได
778ชั้น2นะระวัง
ใต้บันได
ใต้บันไดชั้นหนึ่ง
พี่มียิงบดให้ผมได้ไหม
อย่า
ไม่ต้องเอาก็ได้ไอ้เหี้ยมันไอ้นี่
ลงหลังไม่ได้เซ็ต
ลองใจไปลองใจ
รออยู่รออยู่ตายหนึ่งชนะชนะชนะ
ไอ้มันหลังมันหลังมันในตึกโอ้โหแล้วมึงจะออกทำไมเนี่ยมันอยู่ในตึก
เก็บของมันเก็บของอยู่
ชนะสองชนะสอง
ไอ้มันไอ้หลัง
ดันนี้แล้วกูดันนี้แล้ว
ไปเอาต่อต่อชนะสองอ่ะ
เฮ้ยเหลือพัน
ไปสวนตัวหนึ่งตัวหนึ่งใจใจไปไปเก็บ500
กูตาย
ไก่เก็บโอ้ไก่เก็บดิส
เดี๋ยวเก็บให้
โอ้ไก่เก็บดิสเลยเฮียดูดิ
ไม่ทันหรอก
ตาย
ได้จะได้จะ
เคยเก็บ
ไม่หมดไม่หมดละ
ขึ้นเลยไหมขึ้นดิขึ้นดิ
ต็มนี่หว่า ใครลงมาวะ
ตายหนึ่ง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 ตายหมด เลยตอนเลยตอนนี้หมดผมได้กี่เซตอะผมได้4เซตอะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
กูได้ตัวนึงหักไป
เล่นหนึ่งดีกว่าคิวเนี่ยเสียเซตเปล่า
ไม่หนึ่งหนึ่งมันก็ได้ทีละเซตเว้ยเหี้ยเล่นพีพีไม่ได้หลายเซตเว้ย คิวไม่ได้คิวเออเพื่อน70 บาทอะเซตเนี้ย โดนแบนเนี่ยไอ้เหี้ย
10 บาทเลยเหรอ
เซตโซนประมาณ3-4ตัวขึ้นไปบนตึก
ตัวแล้วอัวเจอยัด
ผมมีคนเดียวช่วยไม่ไหว
คิวไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
หนึ่งอยู่
หนึ่งหนึ่งเหรอ
กูจะไปยิงคมกิ๊บเลย
ใต้ตีนพี่อ่ะ
ให้กูไปหามึงหรือให้กูอยู่โรมเดียว
ได้หมดเหรอมึงคิดเราล็อกได้ปะ
เออกูล็อกได้ มึงไหวปะล่ะข้างบนลงไปเอา
ตรงนู้นน่ะตรงนู้นมันทับจุดได้นะพี่
ตรงไหนยิงวะไอ้เหี้ย
หัวหนึ่ง
ตาย เดียว
Come get some. Headshot.
หัวหนึ่งตัวล็อกเจ็บตัวล็อกเจ็บหัวสองหัวสองไม่เดียวไม่เดียว
ได้ปะ
ตรงตู้แดงอ่ะเสื้อฟ้าเจ็บมากเสื้อฟ้า
Come get some.
ตัวไปหนึ่งหัวตัวไปพี่เจ็บ
สองตัวสองตัวลองไปไปเลย
มาโดนตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เก็บของคนนึง
ชั้นสองชั้นสองตัวหนึ่ง
ชั้นไหนชั้นไหนรู้ปะ
ชั้นสามชั้นสาม
ไปไป
ชั้นสามอีกตัวชั้นสามอีกตัว
ไปละ
โอ้ยตายพี่ตาย
ตัวหนึ่ง ตัวตายตายตายพี่
ตายหนึ่งพี่โอ เจ็บหนึ่งพี่เจ็บหนึ่ง ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่
หมดแล้วไหม
ไป
ชั้นสองมีของเนี่ยชั้นสองอ่ะ
ไม่ตัวปากก็ยิงตัวดิยิงหัวทำไมอ่ะ เออหลังเข้าหลังเข้าเอาดิเอาดิมันเอากู โดนกูอ่ะดิวางหัวนะเดียวพอโดนกูหมดอะไอ้เหี้ยวางหัวตา
เฮ้ย
โดนหัวหมดอะมาดิ เฮ้ยใครตั้งโลวางเอาเหี้ยโอ้เต็มโลเลยว้า
โดนคิว โดน เฮ้ย
ไม่อยากเอาจริงเท่าไหร่ละอยากเห็นนะอยากเห็นนี่ปะ เราเดี๋ยว ให้เปลี่ยนไปนึงเนี่ยน้ำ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 ได้หนึ่งไหม ยัง เมาหลุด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 เอ้า
เมื่อคืนโอ้ยเมื่อคืนน้องชาย
เห็นคนแอคอะไรไหม ก็จะยิงโดนนะพี่
แต่โอ้แตก